เลขเด็ดปฏิทินให้โชคมาแล้วนะคะ ท่านไหนชื่นชอบเปิดหน้าจอรอแคปได้เลยนะคะ ฉบับนี้เป็นฉบับแรกที่ช่อง สาม เอ นำมาฝากให้ท่านผู้ชมรับชมนะคะ เป็นเลขเด็ดปฏิทินของคำชะโนดนะคะ ไม่ต้องแปลนะคะ เขาเขียนให้เน้นๆเลยนะคะ งวดนี้เราไปรับชมพร้อมๆกันนะคะว่าเลขเด็ดปฏิทินคำชะโนดเขาจะให้เลขเด็ดอะไรมาบ้างนะคะ นี่เลยนะคะ หน้าตาแบบนี้นะคะ เลขเด็ดปฏิทินคำชะโนดนะคะ วันนี้นะคะวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ เป็นวันพระใหญ่นะคะ ขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนห้านะคะ นี่เลยนะคะ หวยออกวันเสาร์นะคะ งวดนี้ออกวันเสาร์นะคะ นี่เลยนะคะ เลขที่ให้มาเด่นสอง รองเจ็ดนะคะ นี่เลยนะคะ ข้างบนนี่สองกับเจ็ดเน้นเลยนะคะ มีสองสาม สองสี่ สองแปดนะคะ ส่วนเด่นเจ็ดคือสามเจ็ดสี่เจ็ดแปดเจ็ดนะคะ นี่คือเลขเด็ดปฏิทินของคำชะโนดงวดนี้นะคะหวยออกวันพระนะคะ งวดนี้ สิบห้า ค่ำเดือนห้านะคะ นี่เลยนะคะ เขาบอกว่าเป็นวันที่ปีมะโรงวันมะโรงไม่ถูกกับจอนะคะ นี่เลยนะคะ เลขเด็ดปฏิทินคำชะโนดไม่ต้องแปลนะคะ เขาเขียนตัวเลขให้เน้นๆเลยนะคะ ช่อง สาม เอ นำมาฝากให้ท่านผู้ชมรับชมแล้วนะคะ อย่าลืมติดตามนะคะ ติดตามชมนะคะ ถ้าท่านไหนชอบเลขปฏิทิน ต้องแวะช่องนี้นะคะ เรามีปฏิทินเยอะแยะมากมายนะคะ หลายฉบับมาให้ท่านรับชมเราจะทยอยลงเรื่อยๆนะคะ ก็ขอให้ได้ขอให้โดนนะคะ เพราะว่าเลขปฏิทินนี่คนถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง พอเลขปฏิทินก็มีมาแล้วนะคะ ก็พินิจพิเคราะห์ดีๆ พิจารณาดีๆนะคะ ไม่แน่นะคะ รางวัลที่หนึ่งคนต่อไปอาจเป็นท่านก็ได้นะคะ สวัสดีค่ะ